BYD Dolphin ทั้ง 2 รุ่นต่างกันตรงไหนบ้าง ฝั่งด้านขวาจะเป็น Dolphin Standard ด้านซ้ายจะเป็น Dolphin Extended Dolphin Standard ล้ออลลอยขนาด 16 นิ้ว รุ่น Extended ล้ออลลอยขนาด 17 นิ้ว Dolphin Standard จะเป็นโทนสีเดียวทั้งคันรถ Dolphin Extended จะเป็นสี two-tone มาพร้อมกับหลังคากระจก panoramic กระจกไฟฟ้า 4 บานแบบ one touch พร้อมระบบป้องกันการหนีบ Dolphin Standard เบาะปรับด้วยมือ Dolphin Extended เบาะปรับไฟฟ้า Extended จะมีแท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สาย มาพร้อมกับระบบเป่าลมเย็นจากเบาะคู่หน้า ตัวเบาะของรุ่น Extend จะมีรูระบายอากาศตรงเบาะ รุ่น Extended ฝั่งด้านขวาจะมีช่องเก็บแว่นเพิ่มเติม ซื้อรถยนต์ไฟฟ้า BYD ทุกรุ่นรับทันทีฟิล์มเซรามิกติดรถยนต์ยี่ห้อ XUV Max ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น